เช็คด่วนธกสแจ้งตารางจ่ายเงินประกันรายได้ข้าว ปี สองห้าหกสามทับหกสี่ หลายจังหวัดเริ่มจ่ายกันแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เช็คด่วนธกสแจ้งตารางจ่ายเงินประกันรายได้ข้าว ปี สองห้าหกสามทับหกสี่ หลายจังหวัดเริ่มจ่ายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีสาขาไหน จังหวัดอะไรบ้าง ตามไปรับชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ธกสสาขาราศีสไลด์นะคะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธนาคารจะโอนเงินประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่หนึ่ง จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ราย ท่านสามารถตรวจสอบการโอนเงินผ่านช่องทางการปรับสมุดเงินฝาก หรือ เอ ที เอ็ม หรือแอปพลิเคชัน เอ-Mobile ไปพลางก่อน รายละเอียดแต่ละตำบล หมายเหตุรายที่แจ้งเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทั้งหมดนี้ก็คือตารางการจ่ายเงินของสาขาราศีสไลด์นะคะ และสาขาต่อไปก็คือธกสสาขาลานกระบือ แผนการจ่ายเงินตามโครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง เริ่มกันที่ตำบลจันทิมา วันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลช่องลม วันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลโนนพลวง วันพฤหัสที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลบึงทับแรด วันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลประชาสุขสันต์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลานกระบือ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลหนองหลวง วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายเหตุนะคะ ธกสสาขาลานกระบือขอความร่วมมือลูกค้าที่มาใช้บริการ ในสถานที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง ลูกค้าที่มีบัตร เอ ที เอ็ม สามารถถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทุกธนาคารได้ตลอดเวลา สอง ลูกค้าที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม และมีความประสงค์จะถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์ ของธนาคารให้มาถอนเงินตามแผนการจ่ายเงินที่กำหนดเพื่อปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด สาม เกษตรกรที่ได้รับเงินงวดที่หนึ่งรอบที่หนึ่ง จะเป็นผู้ที่มีวันเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวปีการผลิต สองห้าหกสามทับหกสี่ ที่ระบุวันเก็บเกี่ยวจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ถึงวันเก็บเกี่ยว จะมีรอบการโอนครั้งต่อไป สี่ ขอความร่วมมือลูกค้า เนื่องจากยังคงมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ทางธนาคารจึงขอความร่วมมือกรณีลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน สามารถถอนหรือตรวจสอบ ทั้งนี้ธนาคารจะขอกำหนดจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการตามความเหมาะสมในแต่ละวันทำการ
ยอดเงินภายหลังการจ่ายได้ตลอดในสัปดาห์ถัดไป
จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและประชาสัมพันธ์โดยทั่วกัน และนี่ก็คือตารางการจ่ายเงินนะคะของธกสสาขาลานกระบือค่ะ ทางเราคนกระจายข่าวก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะ ที่จะได้รับเงินประกันค่าส่วนต่างนี้แล้ว หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้เลย เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวสารใหม่ๆของชาวไร่ชาวนา ที่ทางเราคนกระจายข่าวจะนำมาอัปเดตในทุกๆวันค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมนะคะ พบกับคนกระจายข่าวได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ